ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสุภาพฟาร์มครับ พิกัดก็ บ้านหนองสิมอำเภอจตุจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เบิ่งครับได้งัวแม่ลูกมาไหมครับลูกผมก็ได้เดือนกว่าครับหาวดองดองเดือนกว่า2 เดือนนะครับลูกยางงามครับ ได้เครื่องผมสิไปเรื่อยๆนะครับ พอโทรศัพท์มันบ่ปกติครับ ได้เครื่องดำจิ้มดำมาเลยครับลูกสาวครับ ตาแม่นี่เครื่องอมนะครับหามลามลึกหางลึกเลยครับ ความสูงประมาณ128บวกลบครับเป็นงัวอ่างลางครับจ้อยบ่เป็น ลูกประมาณตัวที่สองที่สามครับ ไปเรื่อยๆครับ พอโทรศัพท์มันบ่ได้ครับ ครับกินยาดีครับหนาดีเลือกดีครับ ว่าดวงหมูครับจ้อยบ่เป็นครับ สายวนรอบๆครับ นี่นาเลี้ยงนาเจ็บรับประกันตำนี้ครับ ครับรับประกันแข้งขาทกถอนนี่รับประกันเดือนหนึ่งครับรับประกันสากลครับ นี่เบิ้งแม่สาวหน่อยครับ นี่งามผมว่าสิว่าปล่อยดอกแต่ว่า เสียดายว่าสิเจ็บอยู่ครับลูก KF31 ครับนี่ งามอยู่ประมาณ7 เดือนครับได้จิ้มดำหูดำโบดเบิดครับ นี่ ครับงามครับ หูเคียง หนาเลี้ยงหนาเจ็บครับ นี่ครับ เสียดายอยู่อดบ่ได้ครับอันนี้ผู้มักเน่าขายครับหูดี ครับ ผมก็ได้เอาออกข้อครับ ผมก็กลับมาแต่สกลครับไปส่งมาครับ นี่เปิดไว้29,000นะครับ ครับ ครับเบิ้งพอพันครับ ไปเร็วๆครับพอโทรศัพท์มันบ่ได้โทรศัพท์ตกน้ำครับ เบิ้งลูกสาวนี่ย่างงามเลยครับเปิด น่ารักดีปานกระต่ายเดือนกว่า2 เดือนครับนี่ เครื่องดำเบิดครับน่าเลี้ยง ลืมบอก แม่ลูกเปิดราคาไว้27,500นะครับเนี่ย ครับ พอผมกันผมถ่ายคลิปยาวหลายมันบ่ได้โทรศัพท์มันบ่ได้ มันล้วนครับ เบิ่งพอพันครับ อยากสั้นจังน้อยนะพอเฝ้ายาง พอพันครับลูก KF68 ครับ7 เดือนกันครับย่างหนาเลยครับ คุ้มฝูงได้สบายครับ หูดำจิ้มดำบ้องดำหำดำเบิดนะครับนี่ หนาลึกเลยครับหูเคียงดี ขนาดปล่อยไปเลยนี่ ไม่ได้ผูกมันก็บ่ไปใส่คือว่ามันหูอยู่ครับมันตัวหนึ่งมันไปแล้วอาลาแล้วครับ นี่ครับ นี่เปิดไว้19,000ครับ19,000สนใจก็ต่อมาครับต่อรองได้สุดๆครับผม ครับขอจบคลิปใส่สำเนียงครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ